ไม่น่าเชื่อเลย เรียบร้อยแล้วพี่แหม่มครับผมติดต่อเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ไม่พลาดแน่นอนแล้วก็วันนี้ <laughs> แล้วก็วันนี้ครับคุณนกอยู่ในสายกับเราแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอบถามพูดคุยกันว่าเพราะอะไรเธอถึงได้ตำแหน่งรางวัลนางงามมิตรภาพที่ติดกันสามเวทีเลยทีเดียวแล้วก็ทำไมถึงประกวดนางงามตั้งแต่อดีตมาจนถึงณตอนนี้มีแรงบันดาลใจอย่างไรนะครับตอนนี้คุณนกวันเพ็ญชัยคำร้องอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะฮะ ติดต่อสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ <laughs> พี่นกเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้เองค่ะ ตอนสี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มนะฮะผลงานที่ดีที่สุดสิบคนสุดท้ายกับรางวัลนางงามมิตรภาพเป็นยังไงบ้างกับ รางวัลในครั้งนี้ครับ
ก็รางวัลในครั้งนี้ก็ได้มาก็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 คิดอยู่แล้วว่าคงจะต้องได้อันนี้อะนะคะ เพราะทุกคนก็คิดตั้งแต่จะไปอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าไอ้เข้าสิบคนน่ะเราไม่ได้คิดอะนะคะ เพราะว่ามันมีหลายประเทศแล้วก็เขาก็ดูดีมีความสามารถฉลาด
ครับ
มีการช่วยเหลืออ่าทางอ่ามูลนิธิต่างๆ มีมีการอ่าทำเว็บไซต์ คือเขาเตรียมตัวมาดีกันทุกประเทศอะนะคะ
ครับ Missus Universe คือเวทีการประกวดสาวงามที่มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับพี่นกฮะ
คือคุณสมบัติเนี่ยอายุเขาจะไม่เกี่ยงอายุเลย แล้วก็ ความส่วนสูง ความอ้วนความผอมคือจะไม่เกี่ยงเลย ทุกคนสามารถไปได้หมดถ้าทุกคนมีใจรักในการประกวด แล้วก็มีความสามารถชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ชอบเอ่อ เอ่อทำกิจกรรมเกี่ยวกับการบริจาค หรือว่าการ charity อะไรทุกๆอย่างอะค่ะที่มีในประเทศ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้เขารณรงค์เกี่ยวกับอ่าความรุนแรงของผู้หญิงอะนะคะ คือต่อต้านไม่ให้ไม่ให้ทำความรุนแรงกับผู้หญิงอะค่ะ
ครับเห็นว่าเขาก็ได้ให้สาวงามแต่ละประเทศที่ไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรง ในประเทศการรณรงค์ต่างๆให้ให้คณะกรรมการฟังด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ ทุกคนจะมีสามนาทีขึ้นสไลด์โชว์เป็นเป็นเป็นแบบว่า เออเป็นเป็นจริงเป็นจังเลยนะคะ ทุกคนต้องนั่งทั้งวันเลยนั่งฟังแต่ละคนพูดว่าประเทศนี้เป็นยังไงประเทศนี้อย่างของพี่เองอ่ะเอ่อพี่ก็จะพูดรวมๆไม่ได้เจาะจงว่าประเทศเราดีตรงไหนไม่ดีตรงไหน แต่จะพูดรวมๆแต่สิ่งที่ทุกคนประทับใจที่พี่พูดก็คือผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังของผู้ชายตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ในยุคนี้ช้างเท้าหลังที่พี่เป็นพี่เป็นแม่บ้าน พี่เป็นช้างเท้าหลัง แต่ช้างเท้าหลังอย่างพี่อ่ะคือคอยสนับสนุนสามี ถ้าสามีพี่เป็นช้างเท้าหน้า แต่ไม่มีช้างเท้าหลังอย่างพี่ สามีก็จะไม่มีแรงที่จะทำงาน จะไม่มี จุดศูนย์รวมของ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 กำลังใจที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นช้างเท้าหน้าเดินไม่ได้ถ้าไม่มีช้างเท้าหลัง พี่พี่ใช้ข้อนี้ค่ะ
นี่คือแนวคิดที่นำไปบอกเล่าให้กับคณะกรรมการแล้วก็ผู้เข้าประกวดได้ฟังกันนะฮะพี่แมทมีอะไรจะสอบถามคุณนกไหมฮะ
ถูกต้อง
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณนก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแต่แต่ว่าคุณนกเอ่อได้ได้ไปสมัครกับเวทีนี้ติดต่อยังไงคะเพราะว่าเออเราเราอยู่ในวงการนี้เราก็เออก็เพิ่งทราบเนี่ยค่ะว่ามีการประกวดมิสเอ่อมิสยูนิเวิร์สนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณนกนี่เป็นเป็นคนไทยคนแรกที่เข้าประกวดด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยอยากทราบอยากทราบ
เพราะว่าปกติเนี่ยบ้านเราจะไม่มีการประกวด Missus เมื่อก่อนเขาเคยมีการประกวด Missus Thailand ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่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 ค่อยมีประกวดแล้ว ซึ่งปีที่แล้วดิฉันก็ได้ไปประกวด Missus World นะคะ เป็นตัวแทนของประเทศไทยไป ซึ่งคุณรักคุณแม่รักกันนะคะ แห่งโฮไบรเซลเอ่อไบรโฮเซลนะคะเขาเป็นคนถือ license อยู่ แล้วเขาติดต่อมาดิฉันก็ได้ไป ส่วนเวที Missus Universe เนี่ยคือไม่มีเลยใน contact ในเมืองไทย แต่เผอิญเพื่อนที่เคยประกวดด้วยกันที่ Missus World ปีที่แล้วเนี่ย Missus เอ่อ United Kingdom นะคะเขาได้เฟซมาถามว่า you สนใจไหมฉันจะไปอยากเจอจังเลยอะไรเงี้ยมาทำกิจกรรมร่วมกัน ก็เลยติดต่อทางกองประกวดแล้วก็สมัครด้วยตัวเอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเอ่อทั้งทุกอย่างเลยคือสามีเป็นสปอนเซอร์หมดเลยนะคะ
อ๋อสามีเป็นสปอนเซอร์นะคะ
ถูกต้องแล้วเราก็แต่งตั้งตัวเองให้เป็นแล้วก็เรียกให้เอ่อก็แล้วก็ไปเป็นตัวแทนประกวดเลยอะค่ะ
อ๋อก็กิจกรรมอะไรต่างๆมันเหมือนกับเอ่อการไปประกวดมิสเวิลด์ไหมคะ
เหมือนการประกวด Miss World Missus เอ่อ Miss Universe เหมือนทุกอย่างเลยค่ะเจ็ดวันเก็บตัวทำกิจกรรมไปหาสปอนเซอร์ คือทุกอย่างตื่นตีห้าครึ่งเจ็ดโมงครึ่งออกจากห้องก็คือต้องสวย เที่ยงคืนเข้าห้องกว่าจะนอนก็ต้องทำผมม้วนผมนอนเช้ามาก็สะพรึงเลยอะค่ะ
อืมค่ะค่ะ
แต่งหน้าทำผมเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่งหน้าทำผมเองหมดเลยตั้งแต่ไปอยู่ที่นั่นนะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็ Missus Universe นี่มีมากี่ปีแล้วคะ
เขามีมาเจ็ดแปดปีแล้วนะคะคือเริ่มต้นเนี่ยจากประเทศบัลแกเรียนะคะแล้วเขาก็มีจัดมาเรื่อยๆแล้วปีนี้เป็นปีแรกที่จัดที่เอเชียก็คือที่มาเลเซียค่ะ
อ๋อค่ะค่ะแต่ว่าคือมันเป็นเอ่อลิขสิทธิ์เดียวกันกับของ Miss Universe ไหมคะ Missus Universe ไหมคะ
เอ่อไม่ใช่ค่ะคนละลิขสิทธิ์กันค่ะแต่ก็คือเขาจะมี
อ๋อคนลิขสิทธิ์กันเลย
ถูกต้องค่ะคนละเจ้าของเลยค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นั่นคือรายละเอียดที่กว่าจะไปประกวดได้แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือพี่นกครับทำไมพี่นกถึงได้รางวัลนางงามมิตรภาพที่โหหลายเวทีติดกันที่เคยสงสัยตัวเองไหมครับพี่นก
ก็สงสัยตัวเองนะคะว่าเพื่อนๆบอกเธอต้องได้แน่เราก็บอกเพื่อนฉันไม่อยากได้เลยเราเราบอกเพื่อนนะคะแต่เพื่อนบอกถึงเธอไม่อยากได้เธอก็จะได้ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่พี่เป็นตัวของตัวเองอะนะคะเราไม่เฟกเวลาพูดเนี่ยทั้งหน้าทั้งตาสื่อสารคือไปหมดแล้วจะเป็นคนสนุกสนานช่วยชอบเอ่อช่วยเหลือเพื่อนเวลาเพื่อนขาดเหลืออะไรเราจะแพ็คไปเต็มเต็ม steam เลยอะค่ะทุกอย่างเราแพ็คเนี่ยอย่างสมมติว่าขนตาอย่างเงี้ยพี่ไม่เอาไปแค่คู่สองคู่พี่เอาไปทีเจ็ดแปดคู่ อะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเพื่อนไม่มีก็มาหยิบมายืมกันก็คือเราให้อย่าง ไดร์เป่าผมอะไรก็ต้องหารสองเออต้องคูณสองเพิ่มไปหมดเลยเพราะว่าเวลามันเสียหรือมันเป็นอะไรมันช็อตขึ้นมาเราไม่สามารถจะไปเอาที่ไหนได้เพราะเราไม่มีเวลาไปซื้อเพราะฉะนั้นพี่เตรียมทุกอย่าง บวกบวกสองไว้หมดเลยอะค่ะแล้วสามารถแชร์กับเพื่อนได้ทุกคนเลย
อืมนะฮะ
อืมอ๋อ
จุดหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะประทับใจ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มองคลิปนี้ของพี่นก
พี่นกครับทำไมพี่นกถึงยังคง ประกวดนางงามอยู่เรื่อยๆเคยประกวดนางสาวไทยประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์มิสซิสเวิลด์ก็ประกวดแล้วล่าสุดก็มิสซิสยูนิเวิร์สทำไมถึงรักเรียกได้ว่าเป็นนางงามมืออาชีพเลยก็ว่าได้
ที่จริงก็ไม่อยากจะไปประกวดแล้วนะคะเพราะว่ามันอยู่ในสถานะที่เรามีลูกมีสามีแล้วแต่แรงบันดาลใจที่อยากไปก็คืออยากทำให้สามีมีความสุข เพราะเขาชอบให้เราสวยชอบให้เราอยู่บนเวทีเออบนเวทีแล้วก็
ครับ
present ในความเป็นตัวตนของเราเองอะค่ะเขาจะสนับสนุนทุกเรื่องเลยแล้วชอบให้ไปทุกๆครั้งทุกๆปีเพราะว่า มันจะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้พี่ยังรักษาหุ่นแบบนี้อยู่อะค่ะนี่คือเหตุผลที่สามีอยากให้ไปประกวด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้โชว์คือเขาอยากให้ลูกสาวเขาเนี่ยเห็นว่าแม่อยู่บนเวทีทำได้คือเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกสาวด้วย
นะฮะ
ค่ะ
นี่คือแรงสนับสนุนจากคุณสามี
เออค่ะค่ะเอ๊ะแล้วเดี๋ยวเวทีนี้เขามีใส่ชุดว่ายน้ำไหมคะ
อ๋อเวทีนี้เนี่ยปกติเขามีใส่ชุดว่ายน้ำค่ะแต่ปีนี้เนี่ยเราประกวดที่มาเลเซียคือเป็นเมืองมุสลิมเขาจะต่อต้านขนาดวันประกวดนะคะตอนเย็นจะขึ้นเวทีแล้ว คนมาประท้วงเต็มหน้าโรงเอ่อโรงแรมเลยอะค่ะคือเขาไม่อยากให้ประไม่อยากให้ประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือรอบชุดว่ายน้ำนี่เราจะไม่เห็นบนเวที
ใช่ก็ แม้แต่เก็บตัวก็ไม่เห็นค่ะเราใส่ชุดว่ายน้ำค่ะเราใส่วันพีซข้างในแล้วเราก็ใส่เสื้อเออเสื้อยืดของกองประกวดแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นอีกทีหนึ่งค่ะ <laughs> ซึ่งตลกมาก ใช่ค่ะ
เป็นสปอร์ตเลยน้อง
ใช่เป็นสปอร์ตแล้วก็ทุกวันจะแต่งตัวเซ็กซี่มากไม่ได้ใครที่โชว์เนินอกหน้าอกเยอะๆก็ต้องใส่เสื้อคลุมถ้าโชว์อ่าอ่าสั้นเกินไปก็จะต้องใส่ถุงน่องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อไอ้เขาประประท้วง เราเอ่อกลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะเพราะเราอยู่โรงแรมโอ้ยประเทศมาเลเซียนี่คุ้มกันดีมากเลยนะคะเขาให้เกียรติกับทางกองประกวดมากทุกครั้งเลยเขาจะมีบอดี้การ์ดตามตลอดเดินที่ไหนนี่เขาเคลียร์ทางให้หมดมีตำรวจนำมีอะไรตำรวจมาเคลียร์หมดเลยค่ะคือคือคือปลอดภัยมากอะค่ะ
ค่ะแล้วคนชมมีผู้ชมเข้าไปให้ความสนใจ
เยอะมาก
นะคะ ใจกับเวทีนี้เยอะไหมคะ
โต๊ะ เยอะมากค่ะคนมาเลเซียให้ความสนใจมากโต๊ะ วี ไอ พี เนี่ยตั๋วใบละนะคะ หนึ่งพันเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
โอ้
จริงๆค่ะและตั๋วที่ดิฉันซื้อให้ครอบครัวไปเนี่ยฮะ ใบละสามสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ แล้วนั่ง
แพงเนาะ
แพงมากแล้วก็มีทั้งหมดร้อยยี่สิบโต๊ะเต็มหมดเลยค่ะแน่นเอียด ทั้งฮอลเลยอะค่ะแล้วก็ แต่จะภูมิใจอยู่อย่างหนึ่งว่ากองเชียร์หรือคนที่เข้ามาดูเนี่ยคนมาเลเซียเขาจะชมประเทศไทย ว่าอยู่บนเวทีสง่าสวยเขาเชียร์เขาลงลงมานี่คือมีแต่คนมาขอถ่ายรูปแล้วบอกว่ายูน่าจะไปนะห้าคนแต่เวทีนี้นะคะเขาไม่มีตอบคำถามพอเข้ารอบสิบคนปุ๊บเขาตัดสินหนึ่งหนึ่งหนึ่งในห้าเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่มีตอบคำถามคือ ความสามารถพิเศษทุกอย่างเราแสดงไปหมดแล้วณตอนที่มีแสดงแล้วก็ในโฟรัมที่เราจะได้พูดถึงผู้หญิงเราก็พูดไปหมดแล้วอะค่ะเราคือเขาก็จะตรงนั้นแต่บางประเทศเขาก็ไม่ได้แสดงความสามารถพิเศษนะคะ
ครับ
อย่าง มิสซิส ยู เอส เอ ที่เขาได้ปีนี้เขาไม่ได้แสดงความสามารถพิเศษ เขาไม่มีใช่
วันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่คุณผู้ฟังได้ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับไปกับไปกับพี่นกแล้วก็ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงนะครับในครั้งนี้นะครับเป็นสาวไทยคนแรกนะครับบนเวที Missus Universe สองพันสิบสี่ หวังว่าพี่นกคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่ อยากที่จะไม่ต้องไปประกวดก็ได้หรอกแต่รักษารูปร่างและสุขภาพของตัวเองให้ยังคงแข็งแรงอยู่แม้ว่าอายุจะล่วงเลยผ่านไปแต่ว่าถ้าสุขภาพแข็งแรงแน่นอนจะคงมีกำลังใจมีกำลังกายทำสิ่งดีๆให้กับครอบครัวได้อีกยาวนานเลยครับครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณพี่นก
ค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นกรับปากอาร์มแล้วใช่ไหมคะ
มากครับ
ใช่ค่ะรับปากไว้แล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะครับตัวจริงเสียงจริงท่านผู้ฟังอยากยนโฉมพี่นกก็เปิดดูได้ช่องสาม เอส ดี นะครับเวลาประมาณห้าโมงครับดิวสวาไรตี้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่นกมากๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวเราต้องพักเบรกกันสักครู่